ก่อนอื่นขอแจ้งช่องทางการติดต่อทางร้านนะครับ อยู่ด้านท้ายคลิปมีทั้งเบอร์โทร ID Line และ inbox Page ก่อนจะเริ่มเข้าคลิปรีวิว แนะนำตัว 240 อย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ทั้ง 2 ช่องทางทางร้านนะครับ จะได้ไม่พลาดรถเข้าใหม่ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับ รถ ตู้แห้ง 3 บานคันนี้ ISUZU FTR 240 ความยาว 7.5 เมตร ตัวรถจดทะเบียนปี 2554 นะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับวิ่งงานได้เลย ตามสภาพราคาอยู่ที่ 1,150,000 บาทนะครับ อยากให้ทางร้านเก็บงานนะครับ ก็สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติม ราคาได้นะครับ แชสซีสวยทั้งเส้นนะครับ ตู้ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ยางแบตเตอรี่พร้อมใช้งาน ลูกค้าท่านใดอยากเดินทางมาดูรถที่ร้านนะครับ โทรสอบถามเส้นทางได้ หรือใช้ Google Map นะครับ พิมพ์คำว่ารถบรรทุกดีๆ นำทางมาได้เช่นกันนะครับ ร้านเปิดทุกวันไม่มีวันหยุด ทางร้านยังมีรถอีกหลายประเภทหลายชนิดให้ลูกค้าได้เลือกนะครับ โทรสอบถามสต็อกได้นะครับ หรือจะเดินทางดูรถที่ร้านก็ได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรถเก็บงานตัวอย่างนะครับ ด้านล่าง โทรสอบถามได้เช่นเดียวกันนะครับ